ภาวนาให้มากๆภาวนาน้อยแล้วไม่ได้ละ ทุกคืนกราบพระไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ให้นั่งภาวนา อย่างน้อยก็ให้พระพุทธรูปลุกยืนขึ้นได้แล้วจึงค่อยเลิก ถ้าพระพุทธรูปหน้าพระเป็นยังไม่ลุกเราอย่าไปลุก แต่ถ้าเราทำน้อยมันก็ผลมันก็ไม่เกิดนะต้องนั่งหลับตาบริกรรมพุทโธในใจ บาปใดที่เราทำเองเราก็ละเองภาวนาแก้ไขไปด้วยตนเอง อย่าไปมัวสงสัยอยู่ ถ้าไปมัวสงสัยอยู่เราก็ไม่ได้ละ ตอนนี้ไปให้ตั้งใจปฏิบัติภาวนาทุกคน ทุกดวงใจนะ ใจของเรานั้นมันมีอยู่ในตัวมีอยู่ในใจนี่แล้ว ให้ตั้งใจทำทุกคืนทุกลมหายใจเข้าออก หรือให้ตั้งใจเหมือนกับจะเอาพระกับหลวงปู่อย่างนั้นแหละ ตั้งใจเมื่อใจมันตั้งแล้วมือมันก็ตั้งมือมันก็แบจะเอา นั่นแหละความตั้งใจ ที่พุทโธพุทโธในใจเนี่ยนึกอยู่จนกระทั่งพุทโธไม่หลงไม่ลืม นึกคำใดก็แน่วในจิตนะคือมันเอาจริงๆ